สวัสดีครับ พวกเรา ดี เอฟ เจ ครับผมแจมเป็นพัฒน์ ดี เอฟ เจ ครับ
ผมโก้กิติพงศ์ครับ
ปอนปรเมศครับ
บีนายฮิบานครับ
ครับผมเชชินพี่อภุสิทธิ์ ดี เอฟ เจ ครับ
ครับผม วันนี้ก็มางานอะไรครับ
อีดู อี พี แรกกับซังมินดินเหนียวครับผม
ใช่ครับเป็นงานกาล่าครับผมของซีรีส์เรื่องซังมินดินเหนียวครับ เป็นไงบ้าง
สนุกมากครับแบบ เขินเขินตามเขินตาม
อ่าแล้วพูดถึงแบบว่างานภาพเรื่องนี้เป็นไงบ้าง
ดีมากคมชัด เห็น โอ้โหเห็นหมดเลยครับ
คืออ่ะเป็นไงไหนลองไหนพูดความรู้สึกในการรับชมซีรีส์เรื่องซังมินดินเหนียว อี พี แรกหน่อย
ก็เป็นหนังที่
ซีรีส์
เป็นซีรีส์ เป็นซีรีส์ที่น่ารักมากๆ moment น่ารักแบบเยอะมากๆ แล้วก็ซังมิน หล่อหล่อมาก
ใช่ก็คือพี่เพชรดินเหนียวเราก็หล่อคือทุกคนคือในเรื่องคือแบบหน้าตาดีมากอ่ะดูแล้วแบบแล้วฉากจิ้นจิ้นเขินเขินๆเลย ดูแล้วหวั่นไหวอ่ะดูแล้วหวั่นไหวเลยอ่ะ
ใจเราเปลี่ยนไปแล้ว
ทำไมเราหยุดยิ้มไม่ได้นะ
เขินฉาก
ฉากที่ดินเหนียวไปไปไปนวดไปนวดซังมินอ่ะในห้อง
อ่านี่เรา spoil ได้ใช่ไหมได้ได้
เออน่ารักมาก
เชชอบฉากไหนที่สุดครับวันนี้
ผมไม่รู้ว่าผมจะกรีดซังมินหรือว่าตุ๊กแกดีครับ
อันนี้คือกลัวตุ๊กแกด้วย
นิดนึงอะแต่ว่าซังมินคือพูดตรงว่าหล่อครับแบบละมุน
ละมุนละมุนตามไปด้วย
แล้ว
เรียกเรียกว่าเกินคนนะ
แล้วโก้โก้ชอบฉากไหนครับ
ชอบฉากที่อ่ะโดนตัวแล้วเสียงเพลงขึ้นเขาเก็บทุกเม็ดจริงๆโดนตัวปุ๊บตืดตืดตืด
คือโรแมนติกตลอดเวลา
ชอบโรแมนติก
อ่าแล้วปอนอ่ะปอนปอนชอบฉากไหน
ผมชอบฉาก สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็แง้มสมุด สวัสดีครับ
มันยังไงมันยังไง
ฉากแรกฉากแรก
มันยังไงมันยังไง
มันมัน
เป็น first impression
first impression ที่แบบว่าทุกอย่างทุกอย่างให้หมดเลยแสงต่างๆนานาสวย
ผมชอบฉากเปิดตัวที่มันเป็นฉากห้องนอนมากเปิดมาคือเซอร์ไพรส์มาก เรียกเสียงกรี๊ดสุดๆฉากห้องนอนฉากแรกเลย ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ฉากนี้ทุกคนอย่าพลาด
ครับผม อ่าใครอยากใครอยากเป็นตัวแทนครับ เชิญชวน
ผมเองนะครับก็
มา
เราอยากให้ทุกคนมาดูซังมินดินเหนียวนะครับ เพราะว่าเรียกได้ว่าความทุ่มเทของซังมินเนี่ยสุดยอดมากครับเขาแบบว่าผมได้ข่าวว่าต้องแปลจากอะไรนะ
เกาหลี
จากเกาหลีเป็นไทยแล้วก็เป็นคาราโอเกะของไทยอีกนะครับ เรียกได้ว่าแบบทุ่มเทสุดๆนะครับ
อีกอย่างหนึ่งที่เราพลาดไม่ได้คือน้องลิตเติ้ลของเรานะครับผมน้องๆเป็นน้องจาก ดี เอฟ เจ นะครับก็คือได้อ่าเรียกว่าไง รับบทในการเล่นเรื่องซีรีส์เรื่องซังมินดินเหนียวด้วย แต่ว่าจะเล่นเป็นใคร character เป็นยังไงเนี่ย ก็ต้องรอดูน้องด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนแล้วก็ลิตเติ้ลด้วยนะครับ อะไรนะฮะ on air วันไหนครับ พรุ่งนี้นะครับผมว่าไม่ใช่ยี่สิบเก้าตัดออกได้นะครับ ก็ สำหรับ อ่าสำหรับวันอาทิตย์นะครับ
กดสามสิบครับ
เหรอ
ใช่สามสิบใช่ไหมสามสิบ
อ่ะเอาเป็นว่าห้าทุ่มนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า นี้ครับผมทุกวันอาทิตย์ก็คือรับชมซีรีส์ซังมินดินเหนียวได้เลยครับผม อี พี แรกบอกได้เลยสุดยอด ครับก็สุดท้ายนี้ครับก็ฝากติดตาม <laughs> ฝากติดตามพวกเรา ดี เอฟ เจ Entertainment ด้วยนะครับผม ขอช่องทางติดตามครับ
ครับ C A E C A N N N underscore ครับผมทุกช่องทางเลยครับ ต้องฝากซีรีส์ด้วยวะ
เดี๋ยวให้ฝาก
โอเค
ครับ
โซเชียลครับโซเชียล
โซเชียลก็ติดตามได้ TikTok แล้วกัน บี ไนน์
เขียนไงอ่ะ
B E N I N E ครับผมแค่นี้เลย
แค่นี้เลย โอเค
ขึ้นเลย
ของแจมนะครับ J M A C U Z ครับผมจะมาคัดทุกช่องทางครับ
ของโก้ครับเป็น เค ที พี เค โอ underscore ทุกช่องทางครับ
ของปอนนะครับ H U E X P O N D D นะครับ ทุกช่องทางเหมือนกันครับ
ครับสุดท้ายนี้แล้วก็ก่อนจะลากันไปนะครับ ตอนนี้ ดี เอฟ เจ นะครับ หลังจากที่กระแสของเรื่อง Beside You ข้างกายที่เป็นเธอนะครับมินิซีรีส์เรื่องแรกของ ดี เอฟ เจ Entertainment ในกระแสการตอบรับดีมากๆ ตอนนี้เรามีเรื่องที่ สอง แล้วนะครับผมแล้วเราก็มากับ นักแสดงนำของซีรีส์เรื่องอะไรครับ
Blessing of Love หรือว่าพรจากรักครับผม
เป็นยังไงขอนิดนึง
เรียกได้ว่า
เอางี้เอางี้ใกล้ปิดกล้องแล้วที่ถ่ายทำมาทั้งหมดเนี่ยเป็นไงบ้าง
เรียกได้ว่า สุดสุดยอดครับ ผมไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้ เรียกว่าเล่นยากกว่าเรื่องที่ผ่านมาที่เคยเล่นแล้วกัน แต่ว่าทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนครับ รวมถึงฉาก เศร้าฉากอะไรต่างๆมามาก็รับรองว่า สุดยอดกว่า Beside You แน่นอน
เอ้ยอย่าใช้ว่าสุดยอดไม่ได้คือมันคนละคนละแนวแล้วกันคนละรูปแบบก็ก็ฝากติดตามนะครับผมพวกเรา ดี เอฟ เจ ทุกคนเนี่ยแล้วก็ยังมีน้องๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมไปดูซังมินดินเหนียวกันนะครับขอบคุณครับ ปีหน้า ปีหน้าได้ดูแน่นอนแต่ไม่บอกเมื่อไหร่ แต่บอกว่าปีหน้า ใช่ เพราะว่าไม่รู้ตัดทันไหมเนี่ย เราเล่นเราเล่นเดี๋ยวมกรานี้ได้ดูกันครับผมขอบคุณครับ เฮ้ยแจมนั่งทำทุกอย่างครับ เป็นเป็นเบ๊ โอเคครับผมขอบคุณครับ